ลง ปล่อยตั๋วบ่ทันใด มาคู่กันนี่แล้วครับผม ดู นกเราจะเล่นไม่เล่นครับ นกไม้ นี่ รอลุ้นรอชมเด้อ นี่ครับ เรียบร้อยครับ บินพึบพับพึบพับ อุ้ย ติดนิ้วหน้อยเดียวครับ ติดนิ้วหน้อยเดียวนะนี่ แต่ยังบ่เอาจ้ะ ดูกัน <laughs> ก็ผ่อในวิดีโอก็ยังพอเล่นอยู่เนาะ ยังพอเล่นอยู่ ก็มันถ้าจะกั๋วหมาครับ หมามันเห่าตลอดเนาะ หมามันเห่าตลอด มันถ้าจะกั๋วหมาเต๊อะนะครับ แอ็ดแพร่จับให้นะ ก็ยังพอเป็นคลิป ถ้าอยากเห็นคลิปเต็มก็ในช่องเฟซบุ๊กนะครับ แต่ถ้ายูทูบนี่ผมจะตัดครับ โอ้โห ติดไปทั่ว ก๋านติด อู้ ติดไปทั่ว ก๋านติดคุณซิ่ง สายโม ดูเองครับผม นี่ครับ ก๋านติดคุณซิ่งรุ่นเมียนายสายโม นี่ครับ ล็อกป๋ายนิ้วเลยนะครับ อู้ แน่นอนแต๊ ว่าจะมาต่อพะเนียดกับอาจ๋ารย์แดง ทำคลิปสวยๆ สักกำนะ อาจ๋ารย์แดงเซียนจอยมันนี่ อ่ะ บ่เป๋นหยัง โดนไปก่อนละ ห่างสนามครับ ไอ้พวกนี้มันจะห่างสนาม เฮาก็ต้องมาฝึกเนาะ ถ้ายิ่งฝึกมันก็ยิ่งเก่งครับ นกพวกนี้ แล้วก็เดินมาตั๋วเปล่าจ๋นได้ กล่องลืมอยู่ปุ้น เดินไปเอากล่องครับ นี่เนาะ ติดนิ้วครับผม เชลยรหัสตี้เต้าใดแล้วบ่ฮู้เนี่ย โอ้ ช่วงนี้นกคึกครับ นกป่าคึก 50-50 จะเป๋นตั๋วผู้หรือตั๋วเมียบ่ฮู้นี่ จะปล่อยนี่จะดีหรือนี่ เดี๋ยวนกตั๋วอื่นบ่เข้าก็ยุ่งของมันเนี่ย บ่เป๋นหยังครับ ปล่อยไปก่อน นี่เป๋นตั๋วเมียครับ อู้ แต่สอต๋านี่บ่ใจ้ตั๋วเมียเนี่ย เก็บ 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 เก็บก่อน ล็อกนิ้วเนี่ย บ่ธรรมดาเนี่ย นกตั๋วนี้ ขึ้นซิ่งนะครับ ป๋ายข้อนิ้วแต๊ๆ นะครับ ให้เห็นในคลิปเลยนะครับ บ่ใจ้จับมามัดมาใส่เองนะ คุณซิ่งรุ่นเมียหน่ายสายโม้นี่ครับ ป๋ายนิ้ว เก็บก่อน โอ้ ปิดกล้องของตั๋วก่อน นี่ดูหลายมุมครับ แป๊บเดียวครับ ช่วงนี้นกหลายครับ ดูคามครับ สวยครับคาม เมืองกำไทยกำก็บ่ว่ากั๋นเด้อ เอา แอ็ดแพร่ จัดเชลยตั๋วตี้ 9 เชลยตั๋วตี้ 9 ของเขานะครับ แล้วก็เป๋นเชลยรหัสตี้เท่าไหร่เราไม่รู้ ต๋ามหน้าจอนะครับ ขึ้นหน้าจอมุมเนี่ยนะครับ เอ้า งาม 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 นี่ครับ สวยครับ สวย สวยๆ ครับ โอเคนะครับ แน่นอนคือเก่าครับ เก่งคนเมืองแพร่ สุดยอด